สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม นะครับก็ อันนี้นะก็พาหมามาเดินเล่นนะครับนะเออ หมาตัวนี้ก็ชื่อโจนะ <laughs> ผมเรียกมันไอ้โจพาโจมาเดินเล่นนะครับ ก็ เช้านี้นะเป็นเช้าที่สดใสเนาะลมเย็นๆนะ ไม่รู้ว่าจะเย็น ก่อนส่งท้ายหน้าร้อนหรือเปล่านะมั้งนะ เออเพราะนี่มันก็เพิ่งวันที่แปดกุมภานะแปดกุมภาสองห้าหกแปด นะครับ เออ ไม่รู้ว่าหลังจากหลังจากกลางเดือนนี้นะ มันจะร้อนเลยนะ หรือว่ามันจะเข้าสู่สภาวะปกติก่อนแล้วค่อยไปร้อนเอาเดือนมีนานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ โอ้โจงไปทางนี้ไหมเดินตามมันก็ได้เอ้า ปกติผมจะไปเข้าทางนู้นก่อนนะเวลาถ่ายคลิปที่ช่องหลัก อันนี้มันเข้าที่ช่องนี้ก็เข้าตามมันไปเอ้า ก็ หลายๆวันที่ผ่านมาก็ถ่ายคลิปลงที่ช่องหลักซะส่วนใหญ่เนาะ เออผมก็ต้องเน้นช่องหลักคราวนี้เมื่อวาน นะ เมื่อวานก็ได้มีโอกาสถ่ายลงที่ช่องรองเนาะช่องก็แค่คนธรรมดา Channel V สอง นะคลิปแรกนะ ช่อง V สาม นี่ก็คลิปแรกนะ คือก็สลับปรับเปลี่ยนกันไปนะ เพราะว่าช่องหลักลงเยอะแล้วนะก็สลับกันมั่งนะ เพราะว่าไอ้คลิปมาเดินเล่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็มีทุกวันนะ ตราบใดที่โจ้มันไม่กล้าไปไหนนะ มีชมทุกวันเยอะแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะอีกกี่เดือนหรือเป็นปีนะ ผมต้องเล่าก่อนว่า ไอ้โจ้เนี่ย นะ คือหลังๆเนี่ยมันเปิดประตูบ้านให้มันก็ไม่ค่อยออกออกก็ไป ไม่ไกลนะ แล้วมันมีหมาบ้านใกล้ๆตรงเนี้ยเขาจะไล่มันด้วยนะ เออ ก็เลย ก็เลยผมก็เลยสังเกตเนาะเออเห็นมันไม่ไป นะก็มีหลายวันก่อนที่ถ่ายคลิปลงที่ช่องหลักนะ ก็เลยพามันมาแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ ผมมาเดินเล่นแบบเนี้ยแต่ว่าไปสุดแค่ข้างหน้าเนี่ย นะก็ประมาณ ประมาณ สองถึงสาม วันมั้งก็เดินมาก่อนนึกไปนึกมา เข้าวันที่สี่แหละเฮ้ย มาเดินเล่นก็ถ่ายลงช่องไปก็ได้นี่หว่าเออ ไหนๆถ่ายคลิปฝายก็มีคนดูคลิปนี้คงไม่มีคนดูหรอกนะ เราก็ไม่ซีเรียสว่าคนจะดูเยอะหรือดูน้อยนะ ก็เลย อ่ะ ก็เลยถ่ายลงไปงั้นแหละนะขนาดคลิปฝายเราก็ยัง จากที่ว่าไปถ่ายฝึกพูดแรกๆเนาะ แล้วก็ ถ่ายเพื่อว่าแก้ที่ว่าตัวเองเวลาตัวเองทำคลิปเครื่องเสียงเนี่ยเวลามันผิดพลาดแล้วก็ไปพูดที่คลิปคลิปฝายเนี่ยแก้นะ แก้ที่ตัวเองพูดผิดพลาด นะพอหลังจากนั้นมันก็แบบฟิลอยากไปนั่งเล่นอ่ะแต่ที่ว่าเรานั่งเล่นแล้วก็ไปถ่ายคลิปก็ได้นะ พูดปนให้ เอฟ ซี ฟังไปนะ เนี่ยเมื่อประมาณ สี่ห้า วันที่ผ่านมาเนี่ยอากาศไม่ค่อยเย็นนะ พอมาวันนี้ลมแรงนะตอนเช้าๆนะ ตอนนี้ก็ประมาณ เก้าโมงหน่อยๆนะเก้าโมง เอ่อเก้าโมงเช้านะเออ โจก็เดินไปเรื่อยนะ เนี่ย ถ้าวันไหนโจมันขี้เร็วนะ ผมจับโทรศัพท์มาเนี่ยผมถ่ายคลิปแค่สองนาที เต็มที่ เกือบเกือบสามนาทีมันก็ได้ที่ขี้แล้วนะถ้ามันได้ขี้เร็วส่วนใหญ่นะเวลาผมมาถ่ายคลิปเนี่ย นะ แต่ว่าบางครั้งถ้ามันไม่ขี้เลยมีวันหนึ่งผมถ่ายคลิปลงที่ช่องหลักเนาะ ถ่ายแล้วเราก็พูดไป ถ่ายไป เท่าไหร่วะ เกือบยี่สิบนาทีมั้งไอ้โจ้ก็ยังไม่ขี้ ไปมาพูดเหนื่อยก็เลยอ่ะ บอก เอฟ ซี จบคลิปไปเนาะ ใช่ไหมโจ้อ่ะ โจนะโจ ไปเปล่า โจมเปลี่ยนทาง เอฟ ซี แซมไม่อยากไปทางนี้นะ เอ้าจะไปก็ไปได้เออไม่ติดยาเฉย ไปเปล่า อ่าไปอยู่ นะ ไปอยู่นะ แต่โจมันไม่ไปมันจะยืนนิ่งๆนะถ้ามันไม่อยากไปจริงๆจะยืนนิ่งไงผมต้องเดินกลับมาหามันนะ แต่ว่าถ้ามันแบบแล้วแต่เรา มันก็จะยืนแป๊บนึงพอเราเดินทำท่าเดินมามันก็ตามมา ไปดิลูก ทางเดิมเหมือนเลย หนูไม่กล้าไปเหรอ ไปเดี๋ยวเรานำ ตามเรามา หนูวิ่งช่องไหนก็ได้เออ พอรู้ว่านำเลย เหมือนมันแบบ เหมือนมันแบบยังงงๆจะไปไม่ไปดีวะนะ นี่เริ่มออกนอกเส้นทางแล้ว นะว่าตอนถ่ายคลิปที่ช่องหลักอยู่ ถ้ายังไม่ขี้เนี่ยจะตามนะแต่จะขี้แล้วเหมือนไม่อยากไปนะ บางครั้งก็ไปไปงั้นแหละ เออ ได้บรรยากาศนะ โอ้ร้อนหัวเลย ไม่ใช่นะ เอฟ ซี วานนี้ผมไปตัดผมไงเออ ไปจ่ายค่าถังขยะแล้วก็ไป เลยตัดผมเลยนะ ไปตัดแม่งไอ้ skinhead บอกเขา skinhead เบอร์ศูนย์เลย หัวเกรียนเหมือนคนบวชอะ <laughs> นะ ไม่ใช่อะไรหรอกผมนานๆตัดผมทีไง นะ เมื่อก่อนเนี่ยปล่อยยาวแบบยังไงอะ ปีหนึ่งตัดครั้งหนึ่งอะเออ นะ ถ้าไม่คือคือถ้าไม่ถึงปีก็ไม่ตัดคือไม่ ต่อให้มีใครมาบอกให้ตัดก็ไม่ตัดอะเออ นะ ขนาดแม่ผมยังไม่ฟังแล้วคนอื่นใครจะมาบอกผมได้นะ ถ้าแม่ผมยังบอกผมไม่ได้ก็คนอื่นก็คิดว่าจะมาบอกอะไรผมได้ บอกผม มาสั่งผมมั่วๆงั้นอย่างนี้นะผมด่าแม่งแหลกอะนะ โอ้ลมแรง เอฟ ซี สงสัยวันนี้ถ้าไปถ่ายคลิปฝายนี่ลมที่ลมที่ฝายนี่สงสัยคงจะแรงกว่านี้แน่เลยนะ มันอยู่กับมันอยู่กับไอ้ นี่ด้วยนะไอ้เขื่อน อะไรนะไอ้ ฝายเออเป็นฝายนะ ผมว่าสงสัยเขาแบ่งมันปลูกแน่เลยเนี่ยนะ แบ่งมันปลูก ครึ่งหนึ่งปลูกหน้านี้ครึ่งนึงปลูกหน้านี้เหรอ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาปลูกหมดไงทีเดียวรวบ ถ้ามีเงินเนี่ยเนาะ ซื้อที่เขายังดีนะเนี่ยนะ ซื้อที่เขาหมดนี่อ่ะ <laughs> นะ ปลูกบ้านอะไรของเราแล้วก็ปลูกอะไรไปต่ออะไรนะ โอ้ถ้าที่ที่หมดนี่ผมมีตังค์ซื้อของผมนะ ผมก็ หาปลูกต้นมงต้นไม้อะปลูกต้นไม้ปลูก ผมอาจจะเป็นคนชอบต้นไม้ที่ว่ามันกินได้นะ ถ้ากินไม่ได้ส่วนใหญ่ผมโค่นทิ้งมันอะ โจ โจไม่สนใจหรอกมันได้ขี้แล้วนะนะ เดินก็ต้องระวังก็มีแต่ขี้หมานะ มันไม่ใช่มีแต่โจไงหมาตัวอื่นก็มาเนี่ย หมาบ้านฝั่งทางเนี้ยที่กล้องเห็นก็มาเหมือนกันนะ คือละแวกเนี้ย บางครั้งกล้องอาจจะแพนไปไม่หมดหรอกเดี๋ยวก็มันก็มา เนี่ยไอ้โจ้เพิ่งได้มานี่กี่ครั้งเองนะ โจยืนนมอะไรเนาะโจเนี่ย ครับ เอฟ ซี ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะให้ช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel V สาม ด้วยครับก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับ